นี่เดี๋ยวกัน
ครับผม
น่าถามนิดนึง
โผล่ค่อยๆโผล่ไปปุ๊บปั๊บแบมครับผมอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
น่าถามนิดนึงนี่ร่วมตัวกันทำเหรือคะเนี่ย
ใช่ครับวัยรุ่น
โอ้โหเก่งมากค่ะเก่งมาก
วัยรุ่นสร้างตัวครับ
เก่งมากๆเลยโอ้โหนครปฐมนี่มีหลายอย่างนะ
ฮะ
ที่ระดับประเทศนะเดี๋ยวบอกไว้นิดนึง
Wow.
แม้แต่โชคก็ระดับประเทศ
ผมก็จะก้าวไปสู่ระดับประเทศครับ
ระดับประเทศค่ะ
สำหรับเครื่องตัดหญ้าจะยืนหนึ่งเรื่องเครื่องตัดหญ้าระดับประเทศ
ประเทศเลยนะคะยืนหนึ่งอะ
ตกลงคุ้นหน้าคนนี้ใช่ไหมครับ
คุณหน้าคนนี้ค่ะดารา
ไอ้คุณไปทำอะไรถึงคุ้นหน้านะฮะ
ไปขโมยไก่เขา
ไม่ใช่แสดงหนังเหรอแสดงหนังเรื่องอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปลาดงตีน
อันนั้นภาคหนึ่งส่วนภาคสองเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะภาคสองกัน
นี่หรือคน
แต่ไม่ได้อยู่ที่ห้างร้านนั้น
เดี๋ยวนี้ปักหลักแถวไม่ได้อยู่อะไร
สีทีวีเพื่อคุณครับผม <laughs> มีสองถ้าไม่ช่อง7ก็ช่อง3ครับผมอะไรเงี้ยใช่ครับก็
เอางี้ดีกว่า
อันนี้เป็น ES-411 นะครับคุณพี่มาจากไหนนะครับ
จากในเมืองค่ะนครปฐมค่ะดูไลฟ์แล้วก็ชอบค่ะ
นคร แนะนำตัวหน่อยคุณพี่อะไรเอ่ย
เรียก
ชื่อเล่นก็ได้
น้าแดงแล้วกันนะ
พี่น้าแดงเนาะโอเคแข็งแรงมากเลยนะขับรถมาจากนครปฐมนะ
น้าแดงค่ะ ค่ะพอดูไลฟ์แม่พอดูคลิปเขา แบบมาเลยค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเขามี โทรศัพท์
ครับ
เขามีโทรศัพท์ให้เรา รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนจริงไม่ใช่แบบอยู่ๆก็มาขาย
ครับ
<laughs> ก็ค่อนข้างกังวลว่าของ
<laughs> ครับ
มีตัวตนจริงๆ
พวกนี้ โอ้มีตัวตนจริงๆมีตัวตนจริง
ES นะครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะผิดหวังเนาะเลือกเครื่องที่เหมาะกับงาน
ๆค่ะ
จะได้ซื้อครั้งเดียว แล้วก็ใช้ยาวๆนะครับก็ตอนนี้ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วของ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อของดีไปซื้อมาเท่นเราไป
ES 41 มาเทน 411 ไปนะครับขายดี
แล้วก็รับประกัน1 ปีแน่นอน
1 ปี ตัวนี้ขายดีมากหมดแล้วเนี่ย มาเมื่อวานเอง
มาเมื่อวานหมดแล้ว
หมดแล้วลูกค้าก็ไปคนละตัว2ตัว
ก็มาค่ะมาเลยค่ะแล้วก็จริงค่ะอยู่ตรงนี้ก็จริงๆกันค่ะ
เกลี้ยง
นะคะ
<laughs> อยู่ที่เทียนดัดเนาะ
เช่นดักค่ะว่าเช่นดักค่ะค่ะก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะคะ
ครับ ยังไงขอบ พระคุณด้วยนะครับที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ